สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้นะคะพี่อยู่เราอยู่ในช่อง คิตตี้แฟมิลี่นะคะเรา เดี๋ยวพี่นะคะจะพาไป ไม่บอก เดี๋ยวบอกค่ะ วันนี้ พี่จะ ไป พี่จะทำ ไม่รู้ เป็นคลิปประจำวันของพี่นะคะ เดี๋ยวพี่เขาจะไป รีวิวกล่องนะคะ ไปดูกล่องกันเลย รีวิว กล่องกันบ้านของพี่นะคะ เดี๋ยวไปดูตอนที่2กันเลยนะคะบ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามช่อง Kitty Family แล้วก็กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ บ๊ายบาย